อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนะครับชาวโยกังทุกคนนะครับเนาะ มา วันนี้นะครับพี่ทิศ จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำภารกิจอีกแล้วนะครับ เนาะ ภารกิจแรกนะครับเนาะคือการเสริมพลังนะครับธนูที่พี่ออฟไว้เนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับนะ เสริมพลังธนูนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่ออฟไว้เนี่ย เสริมพลังบวก7ครับ นะคือพี่ต้องบอกว่า มันทำยาก นะครับ มันทำยากคือพี่อาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะกับธนู2อันเนี้ย นะครับคือมันอาจจะแตกสลายไป นะครับ แต่นะครับวันนี้นะครับพี่จะมาพิสูจน์สูตรของน้องบอมนะครับ กับน้องคิง นะครับ ซึ่งน้องคิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบวกแค่5นะครับส่วนใหญ่จะบวกแค่5นะครับแล้วก็ข้าม นะ แต่ว่าพี่เนี่ย challenge เลยครับนะพี่ challenge เลยนะครับ พี่จะบวกถึง7นะครับนะ โดยใช้สูตรของน้องบอมกับ น้องคิงนะครับ ซึ่งอาวุธนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยจะต้องกระพริบนะครับพร้อมกับหินเนี่ยต้องกระพริบด้วยนะครับคือตัวนี้พี่ยังไม่เคยลองนะว่ามันจะกระพริบหรือมันจะไม่กระพริบอันนี้พี่ไม่รู้นะ แต่จริงๆเนี่ยพี่น่าจะลองกับของเวล150ก่อนไหม แต่ไม่ทันแล้วนะครับ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ครับอันนี้คือจบแล้วนะพี่อะ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ครับ นะพี่มีธนูที่พี่ออฟไปแล้วนะครับเวล2นะครับ2อัน นะครับ นะ โจทย์ของพี่คือต้องการบวก7อันหนึ่ง นะครับ คือใน2อันเนี้ยถ้าบวก7เมื่อไหร่พี่ประสบความสำเร็จเลยพี่ทำสำเร็จ นะครับ นะโดยใช้สูตรของน้องบอมนะครับ การบวกของพี่นะครับหรือว่าการเสริมพลังเนาะ บวก3 4พี่จะใช้ยัน10ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ3 4พี่จะใช้ยัน10นะครับ บวก5นะครับ แต่พี่จะจัดเซตเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้ นะ เป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ มีเสริมพลังรอ นี่ครับ สูตรของพี่ก็คือบวก3 4พี่จะใช้ยัน10นะ บวก5อันแรกพี่จะใช้ยัน15บวก6ยัน15บวก7ยัน15นะครับ แหกไม่เป็นไรครับ แต่ว่าพี่จะพิสูจน์สูตรนะ ว่ามันจะติดไหมแค่นั้นเองนะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของ หลอมเสริมด้วย นะครับเป็นช่วงของหลอมเสริมด้วย นะครับ แล้วก็ สมมติว่าติดบวก7นะพี่จะกด 5% ไปอีกอันหนึ่งสมมติว่าติดบวก6แล้วจะข้ามแล้วก็จะบวกไปบวก7แต่พี่จะบวกเขาเรียกอะไรนะ 5% ของ แคสไปอีกอันหนึ่ง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับไม่คิดเสียใจเนาะไม่คิดเสียใจแต่จะพิสูจน์ให้น้องๆดูว่า สูตรมันใช้ได้จริงไหม นะครับเนาะ ธนูกระพริบ นะครับแล้วก็ยันแล้วก็หินกระพริบ นะครับไม่ใช่ลงแบบคือต้องลงพร้อมกันด้วยนะแล้วก็ ต้องกระพริบด้วยนะครับนะ มาเดี๋ยวลองกันเลยนะครับ อันแรกเนาะพี่จะใช้เป็นอันนี้นะครับสูตรนี้เลยนะครับ เนาะเดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ย้ายมานี่เปิบเปิบเปิบ3 4ขอใช้ยัน10แล้วกัน กันไว้ นะครับแหกคือแหกไม่เป็นไรนะน้องๆไม่ต้องเสียใจแทนพี่ นะครับ อ่ะไปเลยนะครับ ปึ๊บ เสริมพลังไอเทมนะครับเราต้องเลือกเป็นแบบเก่าเนาะเพราะว่าเราใช้ยันแบบเก่าทั้งหมดเลย นะอันนี้ก็คือการใช้ยันแบบใหม่เนาะไปเสริมกันเลยแล้วกันนะครับ เนาะอ้าว <laughs> งงพี่ มั่วมากเลยอ่ะ บวก1นะครับบวก1 100% อยู่แล้วเนาะ บวก2ก็ 100% อยู่แล้วนะครับบวก3พี่คิดว่า 100% อยู่แล้วนะ ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับเนาะ เอ้า บวก3ไปแล้วนะครับ อันแรกนะครับ นะบทเรียนเลยนะครับ บวก3ไปแล้วนะครับ <laughs> น่าจะไม่สำเร็จหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเสริมพลังไอเทมนะครับมา ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่พี่ก็หมดไม่เยอะเหมือนกันนะ ถ้ามันแหกเร็วๆแบบนี้นะครับนะ บวก1นะครับ
성공했 다.
บวก 2อ่ะนะครับเดี๋ยวพี่ออกก่อนเนาะ บวก2เรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะตัวเลือกอะไรพลังอะไรเพิ่มขึ้นจาก การหลอมรวมไม่เหมาะสมอะไรเนี่ย บวก3ยัน10นะครับเนาะ เสริมพลังไอเทมนะครับ ถ้าแหกต้นๆเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับเนาะแหกต้นๆเนี่ย บวก3ไม่ได้นะครับ น้องดูดีๆนะ ไม่พร้อมกันนะครับไม่พร้อมกันนะ ไม่พร้อมนะครับ อ่ะ ลงด้วยแล้วก็กระพริบด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอใส่ยัน10ไปเลยแล้วกันเนาะตัวนี้ บวก3นะครับ
당연한.
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยยังอยู่นะครับ บวก3ยัน10นะครับ ออกก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าพี่คือตอนนี้เอาง่ายๆพี่เหลือแค่ธนูอันเดียวอ่ะ สำเร็จก็คือสำเร็จนะครับไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จนะเพื่อนเนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เสริมพลังไอเทมนะครับบวก4 อ่ะดูหินนะครับ อาวุธก็ไม่ได้แล้วนะครับอาวุธไม่กระพริบนะอาวุธกระพริบแล้ว อ่ะดูหิน ไม่ได้นะครับเข้าไม่พร้อมกัน อาวุธกระพริบนิดเดียวนะครับ หินไม่ได้นะครับ หินไม่ได้นะครับหินไม่ได้เลย ไม่ได้นะครับเนาะ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวง่ายๆอันแรกก็บวก3แหกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมใส่ยัน10ด้วยเนาะ ไม่ได้นะครับไม่ตรงกัน อาวุธกระพริบนิดเดียวนะครับ กระพริบนิดเดียวนะครับอาวุธ ไม่ได้นะครับ อ่ะได้แล้ว ยัน10นะครับยูอ่ะโอเค นะครับทีนี้นะครับพอเราบวก5นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้ยัน15เนาะ นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้ยัน15นะครับ โชะ เสริมพลังไอเทมนะครับแหกไปอันนึงนะครับเนาะ พี่จะได้บวก7ไหมนะครับอันนี้ ปรับพริบนิดนึงนะครับ ยัน15นะครับเอ้ยหินก่อนโทษที ไม่ได้นะครับ โอ้โหกระพริบเยอะมากอันนี้ ไม่ได้อีกอ่ะ โอ้ กระพริบนิดเดียวนะครับโอ้ย ไม่ได้นะครับตอนนี้นะ โอ้โหนี่ตึบเลยอ่ะ นี่ตึบเลยนะเพื่อนๆ หินดิ หินก็มันไม่ลงมันไม่พร้อมกันอ่ะ ไม่พร้อมนะไม่พร้อมยังไงก็ไม่พร้อมอ่ะ ไออาวุธเนี่ยมันกระพริบอยู่แล้วนะครับแต่หินเนี่ยมันไม่พร้อมนะครับ น่ะ ไม่พร้อมมันยังไงก็ไม่พร้อมอ่ะ เฮ้ยเอาเลยแล้วกันเนาะ บวก5นะครับยัน15เนาะลองเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับสรุปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้พี่ได้อะไรเนี่ยก้อนกรวดอะไรวะเนี่ย ดวงอะไร2หยก เอาไว้ทำอะไรได้วะ อะไรเนี่ยก้อนกรวดดูเหมือนโอบ ล้อมแสงจันทร์ นะครับ บวก5แหกนะครับยัน15เนาะ นะครับก็สรุปพี่ไม่ได้เลยเลยเนาะจากการ บวกครั้งนี้เนาะ นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ของพี่ยังเหลืออยู่นะเนี่ย นะของพี่ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ของก็ยังเหลืออยู่นะ อ่ะโอเคสรุปนะครับคลิปนี้นะครับพี่ทำไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะที่จะบวก7เนี่ยขนาดบวก3ยังแหกนะครับบวก5ยังแหกนะครับอันนี้คือแพท 5% นะครับเพื่อนๆเนาะแพท 5% นะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะ สรุปนะครับภารกิจไม่สำเร็จนะครับแหกหมดเลย นะครับแหกหมดเลยดีนะพวกยัน20ยัน25ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย นะครับยัน20ยัน25ยังไม่ได้ใช้เลย อ่ะโอเคนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะใครที่จะซื้อพี่ก็แนะนำให้ซื้อได้นะครับถ้าคิดว่าราคามันถูกกว่าที่เราทำเอง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเองเนี่ย ราคามันบานปลายนะครับ กว่าจะจบกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยสมมุติ หลอมไอเทมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยหลอมไปแล้วเนี่ยบางทีหินแพงเพื่อนๆก็ เสียเงินเยอะนะครับแล้วก็อาวุธแพงเพื่อนๆก็เสียเงินเยอะอีก นะครับ การเสริมไอเทมนะครับ การเสริมไอเทม ถ้าเพื่อนๆเสริมไอเทมแล้วเนี่ย เสริมพลังไอเทมเนี่ย เสริมไม่เป็นนะครับเสริมไม่เป็นเนี่ย มันก็จะออกทรงนี้แหละครับออกทรงนี้เลยนะครับ นะก็จะแหกหมดเลย นะครับก็ขาดทุนนะครับแล้วก็เสียใจ เนาะถ้าเพื่อนๆคิดว่าของที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันถูกกว่าที่เราทำเอง คือเราไม่ต้องไปซื้อของไม่ต้องไป เสียเวลาหาของ นะครับอันนี้คือแนะนำให้ซื้อดีกว่า นะครับคือพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะไปเขาก็รับจ้างก็มีเยอะแยะนะครับ บางทีเราอาจจะเสียตังค์ แต่ว่า เขารับเนี่ยเขารับกด อะไรนะอย่าง 2,000 เขารับกดบวก7ไป890อย่างเงี้ย นะครับในงบ 2,000 เนี่ย เขารับกดบวก7ไป890นะครับหรือ งบ 1,500 กด678อย่างเงี้ยคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขา รับความเสี่ยงให้คุณแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาได้กำไรเยอะ คุณก็ไป หาซื้อเอา นะครับแบบรับร้อนเอาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น แนวทางเนาะที่พี่แนะนำให้กับเพื่อนๆเนาะชาวโยกังทุกคน นะครับพี่เองก็เนาะลองพิสูจน์ดูนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยพี่จะพิสูจน์ อาวุธ โจทย์ของพี่คือเซียน5เวล2บวก6ครับนะเดี๋ยวพี่จะลองพิสูจน์ดูนะครับว่า มันใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวอัดคลิปไปดูด้วยเนาะสรุปนะครับวันนี้พี่ไม่ประสบความสำเร็จนะไม่สำเร็จนะ ในการ พี่ไม่ประสบความสำเร็จเนาะในการเสริมพลังไอเทม นะครับ เนาะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับบายมีแค่นี้ครับเนาะจบ